ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆนะครับผม พามาดูชวนชมที่เราปลูกไว้นะครับผมอันนี้คือชวนชมที่ปลูกนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นไม้ดอกชั้นเดียวนะครับผม จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะ ดอกก็จะต่างกันไปนะ ในแต่ละต้น อันนี้คือไม้ชั้นเดียว เราเลี้ยงเพื่อ เอามานำเสียบนะมาเสียบแบบนี้ เสียบกิ่งแล้วเราก็ ใช้ดอกเข้ามา อันนี้จะเป็นดอกชั้นสองชั้นนะครับผมเป็นดอกสองชั้น เราจะ เอามาเสียบดอกชั้นเดียวหรือสองชั้นหรือว่าสามชั้นก็ได้หมดนะครับผมทำไมพูดชั้นไม่ถูกจังเลย นะ เริ่มพูดก็เริ่มเพี้ยน พยายามจะพูดให้ถูกก็เพี้ยนมากเยอะเยอะเยอะเนาะ โอเคเข้าเรื่องกันนะครับผมก็มีอยู่เนี่ย สิบต้นนะ ก็ต้นประมาณนี้แหละกำลังกำลังเหมาะที่จะไปเลี้ยงดูนะเอาไปลงกระถางแล้วก็ พอโตขึ้นมาหน่อยขนาดนี้แล้วก็ตัดเสียบได้ อันนี้คือรุ่นเดียวกันนะรุ่นเดียวกัน แล้วก็เสียบได้อย่างที่ที่ทำนะแบบนี้เอาไปสร้างเป็นอาชีพได้ อันนี้สิบต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบต้นนะ ก็ประมาณนี้นะ แถมตัวนี้ด้วย นะ อันนี้ให้มีมีมีนี้ไปด้วยนะ อันนี้ไม่สมบูรณ์เองนะจริงๆดอกเขาสวยเขาสวยนะ อันนี้ไม้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ อันนี้แถมแถมไปด้วยนะแถมไปด้วย อันนี้แถมไปด้วยร้อยแปดสิบนะแถมไปด้วยแถมตัวนี้ให้เอาไปเลี้ยง นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวกิ่งสมบูรณ์แล้วก็ เอาไว้เป็น เป็นต้นพันธุ์ต่อไป แล้วก็เราโอเคนะเห็นไหมสวยดีนะ เนี่ยสวยดีนะครับผมแถมตัวนี้ให้ร้อยแปดสิบนะครับผมก็เช้านี้มาเท่านี้นะครับผม มาดูอาชีพที่ผมทำอันนี้คืออาชีพทำชวนชมนะครับผมเป็นอาชีพ ที่จะสร้างรายได้ให้เรา ให้เราได้นะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเย็นนะครับผมก็เช้านี้ก็มาดูอาชีพการทำชวนชมเช่นเดิมนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่ยัง เป็นห่วงที่ยังเข้ามา รับชมนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆขอบคุณและก็ขอสวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับ